สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของสถานการณ์การบวกค่ะ มาดูกันเลยค่ะ จากภาพแรกนักเรียนจะเห็นนะคะว่าเด็กผู้ชายคนนี้ชื่อว่าต้นกล้า ต้นกล้าเก็บนมได้กี่ขวด อ่ะมาช่วยกันนับค่ะว่าต้นกล้าเก็บนมได้กี่ขวด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นค่ะ ต้นกล้าเก็บเงินได้ เอ่อ เก็บนม ขวดนมนะคะ ได้ห้าขวด ครูขอมาใส่ก่อนนะคะ ต้นกล้าเก็บขวดนมได้ห้าขวดแล้วใบบัวค่ะ ใบบัวคือเด็กผู้หญิง ใบบัวจะเก็บนมได้กี่ขวดมานับกันค่ะ ใบบัวเก็บนมขวดที่หนึ่ง ขวดที่สอง ขวดที่สาม และขวดที่สี่ ใบบัวเก็บเงินได้ทั้งหมด สี่ขวด เห็นไหมคะ ดังนั้นค่ะ ต้นกล้ากับใบบัวทั้งสองคนนี้ค่ะ เก็บขวดนมรวมกันได้ทั้งหมดกี่ขวด ก็ต้องเอาจำนวนนมขวดนมที่ต้นกล้าเก็บได้คือห้าขวดใช่ไหมคะ บวกกับจำนวนขวดนมที่ใบบัวเก็บได้คือสี่ขวด อ่า ได้เป็นห้าบวกสี่ ห้าบวกสี่ได้เท่าไหร่คะ เอาห้าไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้วนะคะ ห้าแล้ว ห้าไว้ในใจนะคะ ชูขึ้นมาสี่นิ้ว นับเพิ่มจากห้าที่อยู่ในใจใช่ไหมคะห้าแล้ว หก เจ็ด แปด และเก้า ดังนั้นค่ะ ต้นกล้ากับใบบัวสองคนนี้นะคะ ช่วยกันเก็บขวดนมได้ทั้งหมด เก้า ขวดนั่นเอง อ่า นี่เป็นสถานการณ์การบวกนะคะ มาดูค่ะ ต่อไป เดิมมีหนังสืออยู่บนชั้นกี่เล่มคะ นับหนังสือที่อยู่บนชั้นสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่า เดิมมีหนังสืออยู่บนชั้น แปด เล่ม ใบบัวค่ะ จัดหนังสืออีกกี่เล่มใส่คะ ดูสิคะ หนังสือที่มือใบบัวมีอีกกี่เล่ม หนึ่ง สอง มีสองเล่ม อ่า หยิบหนังสือจัดใส่อีกสองเล่ม รวมแล้วเมื่อจัดใส่อีกสองเล่มแล้ว บนชั้นจะมีหนังสือทั้งหมดกี่เล่ม ก็ต้องเอาแปดไปทำอะไรกับสองคะ เอา แปด ไปบวกกับ สอง ใช่ไหมคะ แปดบวกสองบวกได้อย่างไร เอาอะไรไว้ในใจคะ เอาเลขมากใช่ไหมคะ ก็คือเอาแปดไว้ในใจ ชูนิ้วขึ้นมากี่นิ้วคะ สองนิ้วค่ะ เมื่อได้สองนิ้วแล้วก็ต้องนับเพิ่มจากในใจของเรา ในใจของเราคือแปดใช่ไหมคะ นับเพิ่มเลยค่ะ แปดแล้ว เก้า เก้าแล้ว สิบ ดังนั้นค่ะ เมื่อจัดหนังสือใส่เรียบร้อยแล้ว จะมีหนังสือทั้งหมด สิบ เล่ม เห็นไหมคะ จะมีหนังสือทั้งหมด สิบ เล่ม อ่า ตัวอย่างสุดท้ายของเรานะคะ ก่อนไปทำแบบฝึกหัดเนาะ อ่า มีเก้าอี้เท่าไหร่ตัวคะ ในห้องนี้มีเก้าอี้เท่าไหร่ตัว เดี๋ยวนับสิ หนึ่งตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัว และหกตัว เดิมมีเก้าอี้อยู่ หกตัวใช่ไหมคะ เดิมมีเก้าอี้อยู่หกตัว คุณครูเขียนหกก่อน แล้วนักเรียนที่ใส่ชุดสีชมพูเนี่ย ก็ยกเก้าอี้เพิ่มเข้ามากี่ตัวคะ เขายกเข้ามาอีกกี่ตัว อีกหนึ่งตัว เห็นไหมคะ ยกมาเพิ่มอีกหนึ่งตัว มีเก้าอี้ทั้งหมด กี่ตัวคะ ก็กลายเป็นหกบวกสิบ เอ้ย หกบวกหนึ่งค่ะ ขอโทษนะคะ หกบวกหนึ่งใช่ไหมคะ อ่ะ มีอยู่หกบวกเพิ่มไปหนึ่งค่ะ เป็น เจ็ดนั่นเองค่ะ สรุปแล้วในห้องนี้มีเก้าอี้ทั้งหมดเจ็ดตัวนะคะ อันนี้เป็นสถานการณ์การบวกเนาะ เห็นไหมคะ ส่วนมากก็จะเป็นมีอยู่เดิมเท่านี้ เอาเข้าไปเพิ่มเท่านี้ หรือมีทั้งหมดกี่ตัวนะคะ อันนี้คือเป็นสถานการณ์ที่บ่งบอกว่าเป็นการบวกเนาะ ดังนั้นค่ะ มาดูแบบฝึกหัดของเรา อ่า แบบฝึกหัดจะมีทั้งหมดสามข้อนะคะ ก่อนอื่นคุณครูก็ขอให้นักเรียนเขียนวันที่เนาะ กับหัวข้อที่เราเรียนวันนี้ไว้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ วันที่กับหัวข้อที่เราเรียนวันนี้นะคะ แล้วค่อยเขียนคำสั่งเนาะว่าคุณครูให้ทำอะไร ข้อที่หนึ่งมาดูค่ะ ก็มีสมุดสีฟ้ากับสีชมพูนะคะ มีสมุดสีฟ้าอยู่เท่าไหร่เล่ม นักเรียนก็นับแล้วก็ใส่เลยนะคะ มีสมุดสีชมพูอยู่เท่าไหร่เล่ม นักเรียนก็นับแล้วก็ใส่ตัวเลข มีสมุดทั้งหมดกี่เล่ม คำว่ามีสมุดทั้งหมดกี่เล่มแบบนี้แสดงว่านับทั้งหมดเลยไหมคะ ทั้งฟ้าทั้งชมพู นักเรียนก็ต้องบวก สมุดสีฟ้ากับสีชมพูเข้าด้วยกันนะคะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งอ่ะ ไปดูข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองมีสติกเกอร์ดวงดาวนะคะ ในสมุดความดีมีสติกเกอร์ดวงดาวอยู่แล้วกี่ดวง ได้รับเพิ่มอีกกี่ดวง รวมมีสติกเกอร์ดาว ทั้งหมดเท่าไหร่ดวงนะคะ ข้อนี้ข้อที่สองนะคะ และข้อที่สามข้อสุดท้ายค่ะ ต้นกล้ามีดินสอกี่แท่งเห็นไหมคะ ต้นกล้าเปิดดูกล่องดินสอตัวเอง ในกล่องดินสอของต้นกล้ามีกี่แท่ง ใบบัวให้ดินสอเท่าไหร่แท่งนะคะ ใบบัวยื่นดินสอให้กี่แท่ง ต้นกล้ามีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง นักเรียนก็เสร็จแล้วนักเรียนก็บวกกันนะคะ ว่ารวมแล้วมีทั้งหมดกี่แท่ง เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ผู้ปกครองเนาะถ่ายรูปส่งคุณครูในกลุ่มไลน์ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาคณิตศาสตร์ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ